สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเนื้อหาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ อันนี้เป็นบทแรกนะครับ เป็นบทเรื่องเซต ตอนนี้นะครับเราจะมาดูว่าความหมายของเซตคืออะไรนะครับ แล้วก็การเขียนแทนเซตเนี่ยมีการเขียนแทนแบบไหนบ้างนะครับ มาดูอันแรกนะครับ ความหมายของเซต เซตเป็นคำในภาษาคณิตศาสตร์คำหนึ่งครับ ที่จะใช้แทนกลุ่มของสิ่งต่างๆ คือพอพูดเซตของอะไรก็ตามนะครับ นักเรียนก็จะรู้ทันทีเลยว่าอ๋อสมาชิกมีอะไรบ้าง อย่างเช่นครูพูดถึงเซตของวันในหนึ่งสัปดาห์นั่นก็จะทราบทันทีเลยว่าอ๋อมันมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าครูพูดถึงเซตของจำนวนนับที่มีค่าไม่เกินห้าอ๋อนั่นเองก็จะรู้ทันทีเลยว่ามันมีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า นี่คือลักษณะความหมายของเซตแล้วก็การนำเซตไปใช้เราจะใช้กันอย่างนี้ ทีนี้มาดูครับ ว่าการเขียนแทนเซตเนี่ยเราจะเขียนแทนได้อย่างไรบ้าง การเขียนแทนเซตเราจะเขียนแทนได้สองแบบเท่านั้นครับ แบบแรกคือแบบบอกเงื่อนไขอ่าโทษทีแบบแรกคือแบบแจกแจงสมาชิก แบบที่สองคือแบบบอกเงื่อนไข มาดูแบบแรกกันเลยครับ แบบแจกแจงสมาชิก การเขียนแทนเซตแบบแจกแจงสมาชิกก็คือตามชื่อครับ คือเขียนมาแล้วเราก็จะเห็นหมดเลยฮะว่าสมาชิกมีอะไรบ้าง มาดูสัญลักษณ์ที่จะใช้บ่อยๆเลยนะครับ ในการเขียนเขียนแทนเซตแบบแจกแจงสมาชิก สัญลักษณ์แรกนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ปีกาเปิดปีกาปิด สัญลักษณ์ที่สองก็คือสัญลักษณ์จุลภาค ลักษณะการใช้มันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูจากตัวอย่าง ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดครูจะเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกสักเซตหนึ่ง เมื่อกี้เราพูดถึงเซตของจำนวนนับที่มีค่าไม่เกินห้าครูก็เขียนเลยครับปีกาเปิด เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่แล้วก็เลขห้าเนี่ยครับนี่คือเซตของจำนวนนับที่มีค่าไม่เกินห้าเห็นไหมครับแจกแจงสมาชิกจริงด้วยเพราะพอเขียนมาแล้วก็จะเห็นหมดเลยครับว่าสมาชิกมีอะไรบ้าง สมาชิกแต่ละตัวจะคั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาคนะครับปีกาเปิดปีกาปิดมีหน้าที่กั้นขอบเขตของเซตไว้ นี่คือลักษณะการเขียนแทนเซตแบบแจกแจงสมาชิก ถ้านักเรียนไม่เขียนปิดถ้านักเรียนไม่เขียนเครื่องหมายจุลภาคคั่นระหว่างสมาชิกแต่ละตัวจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนครับสมาชิกเซตแรกนักเรียนมีห้าตัวเพราะแต่ละตัวต้องคั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาคซึ่งนักเรียนจะมีห้าตัวแต่อันนี้ครับเป็นเซตเหมือนกันครับแต่สมาชิกจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น คือ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า ซึ่งความหมายมันคนละความหมายกันมันคนละเซตกันนั่นเองสองอันนี้ นี่คือข้อที่นักเรียนจะต้องตระหนักไว้นะครับเป็นข้อเบื้องต้นอันดับแรก มีอีกครับที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับก็คือว่าเซตต่างๆเนี่ย บางทีเวลาเราเขียนบางเซตเราเขียนเยอะครับสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยอย่างเช่นสมมุติครูกำลังพูดถึงเซตของจำนวนนับที่มีค่าไม่เกินร้อยเมื่อกี้ไม่เกินห้าถ้าครูพูดถึงเซตของจำนวนนับที่มีค่าไม่เกินร้อย ถ้าครูมานั่งเขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยเนี่ยมันเยอะครับมันเสียเวลาดังนั้นคณิตศาสตร์ก็เลยบอกว่าถ้ามันเลขแบบนี้ จำนวนนับที่มีค่าไม่เกินร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคุณรู้ว่าตัวถัดไปเป็นอะไร อาจจะใช้จุดจุดจุดสามจุดแทนก็ได้ครับแล้วไปบล็อกตัวสุดท้ายว่าเป็นหนึ่งร้อยเลย ทุกคนก็จะทราบครับนี่คือเซตของจำนวนนับที่มีค่าไม่เกินหนึ่งร้อย หรือบางครั้งเราจะเขียนเซตของจำนวนนับ จำนวนนับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยๆครับจำนวนนับนี้เรายังหาจำนวนที่เยอะที่สุดไม่ได้ที มันไปเรื่อยๆมันเป็น infinity เวลาเขียนเซตจำนวนนับเราก็เขียนเปิดปีกาเปิดนะครับเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเขียนสักสามตัวครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนั้นไม่ต้องเขียนแล้วครับเราจุดจุดจุดไปได้เลยทุกคนจะทราบครับว่านี่คือเซตของจำนวนนับ นี่ก็อีกอันนี่คืออีกอันหนึ่งครับที่เราต้องรู้ไว้ อีกอันหนึ่งครับที่เราต้องรู้ไว้ก็คือเซตทุกเซตเลยตรงนี้เราเขียนกันสี่เซตเซตทุกเซตเลยเนี่ยเราสามารถแทนเขาด้วยตัวแปรได้ แต่ตัวแปรที่นิยมใช้นะครับในการแทนเซตต่างๆเนี่ยจะนิยมใช้ตัวแปรที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ อย่างเช่นครูอาจจะให้เซตของหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยแทนด้วยตัวแปร a ก็ได้ a เท่ากับเซตของหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าดังนั้นทุกคนมาดูตรงนี้ทุกคนก็จะรู้ว่า a ก็คือเซตของเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านั่นเอง ตรงนี้สำคัญนะครับตัวแปรที่นิยมใช้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่อันนี้ย้ำไว้อีกทีหนึ่ง เป็นความนิยมในคณิตศาสตร์ นักเรียนนับจำนวนสมาชิกของเซตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านักเรียนจะนับได้ห้าตัว นักเรียนจะนักเรียนจะเขียนจำนวนสมาชิกของเซต A มีห้าตัวนักเรียนอาจจะเขียนคำนั้นเป็นข้อความก็ได้จออำจำนวนนวลสมาชิกของเซต A เท่ากับห้าตัวนักเรียนจะเขียนคำนั้นก็ได้แต่นักเรียนจะเขียนยาวคณิตศาสตร์มีสัญลักษณ์ที่ใช้แทนคำคำนั้นอยู่ จำนวนสมาชิกของเซต A เท่ากับห้าตัวเนี่ยเราอาจจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ก็ได้ครับ n วงเล็บ A เท่ากับห้าทุกคนก็จะทราบพอเจอสัญลักษณ์นี้ n วงเล็บ A อ๋อเขากำลังพูดถึงจำนวนสมาชิกของเซต A มีเท่ากับห้าตัว นี่คือลักษณะ สัญลักษณ์ที่เป็นตัวช่วยอำนวยความสะดวกในการเขียนของเราถ้า n ไปครอบ b ก็จะกลายเป็นจำนวนสมาชิกของเซต B มีกี่ตัวนักเรียนก็นับเอา n ไปครอบ C นักเรียนก็จะเป็นจำนวนสมาชิกของเซต C นี่คือลักษณะสัญลักษณ์ที่นักเรียนจะต้องรู้ไว้ว่าหน้าที่การใช้ของมันเนี่ยมันใช้อย่างไรเพราะมันจะช่วยอำนวยความสะดวกเรา นี่คือการเขียนแทนเซตแบบแจกแจงสมาชิกครับซึ่งเซตแบบแจกแจงสมาชิกกับเซตแบบบอกเงื่อนไขเนี่ย นักเรียนจะเปลี่ยน แบบแจกแจงสมาชิกไปเป็นแบบบอกเงื่อนไขหรือแบบบอกเงื่อนไขมาเป็นแบบแจกแจงสมาชิกนักเรียนอาจจะเปลี่ยนกลับไปกลับมาอย่างไรก็ได้ ไปดูครับเซตแบบบอกเงื่อนไขเป็นอย่างไร เซตแบบบอกเงื่อนไขนะครับ เครื่องหมายที่จะใช้อยู่บ่อยๆนะครับในเรื่องของเซตแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายเหล่านี้แหละครับปีกาเปิดปีกาปิดเครื่องหมายจุลภาคนะครับนี่คือจะใช้อยู่นะครับเครื่องหมายจุลภาคก็จะใช้ แต่มันยังมีสัญลักษณ์เพิ่มเติมมา เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการประกาศเงื่อนไขต่างๆคือสัญลักษณ์นี้ครับ สัญลักษณ์นี้อ่านว่าเครื่องหมายโดยที่นะครับแล้วก็สัญลักษณ์อีกสัญลักษณ์หนึ่งก็คือสัญลักษณ์นี้ครับอ่านว่าเป็นสมาชิก นี่คือเหล่าสัญลักษณ์ที่จะใช้อยู่บ่อยๆนะครับในการเขียนแทนเซตแบบบอกเงื่อนไข ซึ่งมันก็มีสัญลักษณ์มากกว่านี้ที่ใช้กันนะครับแต่มีเอาคร่าวๆก่อน อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้การเขียนแทนเซตแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยเราอาจจะเอาแบบแจกแจงสมาชิกมาเขียนเป็นแบบบอกเงื่อนไขก็ได้หรือแบบบอกเงื่อนไขมาเขียนเป็นแบบแจกแจงสมาชิกก็ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้สบายเลย เรามาดูครับเมื่อกี้ครูคุยว่าเซต A เนี่ยคือเซตของจำนวนนับที่มีค่าไม่เกินห้าใช่ไหมครูอาจจะเขียนอย่างนี้ฮะ A เท่ากับเซตของ x เป็นสมาชิกของจำนวนนับโดยที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับห้า การเขียนแทนเซตแบบบอกเงื่อนไขนั่นเองจำเป็นต้องมีตัวแปรครับที่แทนสมาชิกแต่ละตัวตรงนี้ครูให้เป็นตัวแปร x เวลาอ่านสำคัญเหมือนกันทุกคนต้องอ่านให้ตรงกันตรงนี้อ่านว่า a เท่ากับเซตของสังเกตนะครับ x เป็นสมาชิกของจำนวนนับ โดยที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับห้า ควรจะอ่านให้เป็นแบบเดียวกันเพราะเวลาเราคุยกันเราจะได้ไม่มั่ว นี่คือเวลาเราพูด a เท่ากับเซตของ x เป็นสมาชิกของจำนวนนับโดยที่ x น้อยกว่าเท่ากับห้าเราก็จะทราบทันทีเลยว่าอ๋อจำนวนนับที่มีค่าไม่เกินห้าถ้าเราจะแจกแจงสมาชิกเราก็ได้ตัวนี้ครับ หรือถ้าคุณจะให้เซต B เป็นเซตของวันในหนึ่งสัปดาห์ ก็ได้เหมือนกันครูอาจจะเขียนเป็นแบบบอกเงื่อนไข B คือเซตของวันหนึ่งสัปดาห์แต่ครูต้องมีตัวแปรก่อน B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็น วัน ในหนึ่งสัปดาห์ นั่นเนี่ยอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ นี่คือการเขียนแทนเซตแบบบอกเงื่อนไข ตัวแปรจำเป็นต้องมีนะครับซึ่งตัวแปรตรงนี้นักเรียนจะใช้ตัวอะไรก็ได้อาจจะใช้ตัว x ก็ได้ตัว y ก็ได้นะครับแต่นี่ครูชินกับการใช้ตัว x